ไหนลองก้มหน้าตอนนี้ ตอนนี้เป็นอย่างนี้เนาะ อ่าหน้าตรงนะคะ ภาพฝั่งนี้คือไม่มีเหนียง อันนี้คือมีเหนียงมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ของเราอ่ะน่าจะประมาณอันแบบ B ถึง C หมอก็จะเย็บกล้ามเนื้อรวบข้างในค่ะ รวบเข้ามาอย่างนี้ ปึ้งไหนลองก้ม จะเป็นประมาณนี้ที่จะได้ก็คือใต้คางก้อนใหญ่ๆเนี่ยจะหาย ไขมันข้างนอกประมาณ สิบ เจ็ด สิบแปด มิลแน่นๆมาจากข้างใน แต่กรอบหน้าตรงนี้เยอะหน่อย นี่แก้ม หมอจะดูดขึ้นมาถึงแก้มตรงนี้เลย เดี๋ยวตอนวาดรูปในห้องผ่าตัดจะวาดให้ดูเนาะ ว่าตรงนี้ก็จะดูเบาลงหน่อย ส่วน ดี พี แอล จะมีแผลเดียวใต้คางประมาณสองเซนเนาะ ก็จะได้เย็บล็อกตัวกล้ามเนื้อชั้นลึก อันนี้ก็จะเป็นต่อมน้ำลายที่พอคำได้แต่ต่ำหน่อยแต่ดูไม่ได้ใหญ่มากนะถ้าเข้าไปเจอส่วนใหญ่หมอโบท็อกให้อยู่แล้วนะคะ ก็มีทั้งไขมันชั้นนอกกล้ามเนื้อหย่อนไขมันชั้นลึก รอนนี้จะได้เก็บทุกอย่างให้มันย้อนกลับมาอย่างนี้เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเตรียมดมยาได้เลย